สวัสดีเพื่อนๆ FC เอกนะเอกก็จะมานำเสนอ6ล้อหัวลากนะพร้อมเทรลเลอร์นะ เทรลเลอร์ท้ายลาดนะ แท่นเตี้ยเฮียต่อให้ใหม่เลยนะฮะ จะได้บรรทุกน้ำหนักได้20กว่าตัน เดี๋ยวเอกพาชมภายนอกนะฮะโดยรวม กับ อันนี้ก็จะเป็น ซีรีส์700นะฮะเอกทำเป็น6ล้อนะเครื่อง400ฟแรงนะ น้ำหนักบรรทุกเราก็ได้น้ำหนักบรรทุกอ่ะลงน้ำหนักก็ได้ประมาณ20กว่าตันนะตัวรถตอนนี้14ตันพร้อมหางเทรลเลอร์14ตันกว่านะ เราก็จะได้หางใหม่เลยฮะเฮียต่อให้ใหม่แท่นเตี้ย2เพลา10น็อตนะ หางก็เป็นหางชุดจดทะเบียนเรียบร้อยนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่นำไป ขนย้ายเครื่องจักรนะฮะมันก็จะได้น้ำหนัก20กว่าตันนะฮะ ถ้าเป็น12ล้อเนี่ยเรามาบรรทุกเนี่ยมันก็เกินนะฮะเพราะว่าตัว12ล้อเนี่ยน้ำหนักก็ บรรทุกได้ประมาณแค่17ตันกว่าหรือ18ตันเต็มที่ แต่อันนี้ได้20กว่าตันนะ แล้วก็การสึกหรอก็น้อยด้วยเพราะเป็น6ล้อนะ การบำรุงรักษาอะไรก็น้อยนะฮะ ก็น้ำมันไม่กินนะฮะเพราะเอกก็จูนให้เรียบร้อยนะ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะฮะกับไอซีรีส์700พร้อมหางเทรลเลอร์ แต่ใครถ้าอยากจะได้ เป็น10ล้อเอกก็มีนะฮะ สนใจก็ติดต่อมา 0816414989 นะ กับเจ้าซีรีส์700 ตัวนี้พร้อมหางเทรลเลอร์นะ วันนี้เอกก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ